สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาอีกแล้ว วันนี้ยายตาจะออกไป จะออกไปเอ่อซื้อต้นผลไม้ มาอีก เข้าเมืองอีกแล้วแต่มาคนละเมืองเพื่อนๆ ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอำเภอมั้งเพื่อนๆ มาคนละทางกัน เดี๋ยวตาไทยให้ดู เห็นไหมข้างทางเขาจะปลูก เขาจะให้ปลูกต้นไม้ตลอดทางเลย อันนี้เป็นต้นไม้ไม่ใช่ต้นผลไม้ สมัยก่อนให้ปลูกต้นผลไม้ นี่ดอกสีเหลืองๆที่เอาไปทำน้ำมัน เริ่มบานแล้ว เดี๋ยววันไหนได้จังหวะเยตะจะลงไปถ่ายให้ดูนะ นะ รับ วันนี้ดูวิว
Beim Autokauf, was eben auch mit Ärger oder eben mit Geldverlust doch erheblich verbunden sein kann.
Man muss natürlich immer schauen, es gibt legale Tricks, das eigene Fahrzeug zum Verkauf besonders gut zu machen, um eben entsprechend preislich gut abzuschneiden. Dann ähm, gibt es aber schon Tricks, die sehr
อืม ถ่ายเมืองเขาให้ดูอีกนิดนึง โอ้เฮียน้อยเฮา what the about this house
Mhm.
ähnlich wie unsere. ในเมืองในเมืองอีกเมืองหนึ่ง บ้านเราไม่ใช่เมืองแล้วมั้ง บ้านเราก็ว่าอำเภอแล้วมั้งเพื่อนๆ เศร้าบ่ะเศร้าบ่ะใครไม่มีรถขายก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อนๆ <laughs> อะไรแล้วติตูพิซซ่าเอ่อ am Straße Nudeln Suppe verkaufen โอ้นนเชิญ
Ja, schau wieder was.
นั่นโบสถ์
Okay.
เคียโบสถ์นี่ดอกไม้ข้างทางนี่ไปต่อดีกว่านะเพื่อนๆ เผื่อมันจะยาว ถึงแล้วแหละนี่แหละ เดี๋ยวไปถึงร้านในยตาไทยให้ดูไหมใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเพื่อนๆ นี่โว
Das Schwimmbad dort.
นี่ตรงนี้ตรงที่เขาว่ายน้ำ อยู่ข้างในนะเพื่อนๆตรงที่เขาไว้นะอุ้ยดีแต่สมาชมาบอเอ็น ก็ไว้เขา
Ja.
นี่ถึงแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมนั่น เต็มเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวยายตาคอยจอดรถก่อนนะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ซื้อไปปลูกได้กินเลย Etwa wie viel kostet hier หรอปล่อยมา etwa มันออกดอกแล้วเพื่อนๆเห็นไหม ซื้อไปปลูกได้กินเลย Etwa wie viel kostet denkst du Zwanzig ดูเขาไม่ได้ติดราคาไว้เพื่อนๆ อันนี้ผลไม้นี่ดอกไม้นี่ ดอกกุหลาบที่เขาตอนนะ เยอะแยะเลย ประมาณประมาณ หนึ่งพันบาทประมาณประมาณนั้นแหละนี่ต้นนี้ ยี่สิบกว่ายูโร เนาะ เยอะแยะเลยนี่ ยายตาจะพาไปดู ที่ร้านเขานู่นเขาขายอยู่ทางนู้นนู่น เดี๋ยวไปดูต่อ นี่สวยไหม เขาปลูกดอกไม้ ชันชัน สวยเนาะ นี่ต้นอะไรอะไรนะบ้านเราเรียกว่าอะไรนะ ยตะต้นไทรหรือว่าอะไรนี่ดู สามสิบเจ็ดยูโร หารไปเพื่อนๆสามสิบเจ็ด สามสิบแปดยูโร สามสิบแปดยูโร หนึ่งยูโรสามสิบเจ็ดบาท นี่แอปเปิล เยอะแยะเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ อืม นี่ยายตาจะไปดูต้นกีวีก่อนยายตาจะซื้อต้นกีวีไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า นี่เพื่อนๆแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ ว่าไม่แพงนะเพื่อนๆหกยูโร เออบานยายตาเอาแต่ลูกมันมาปลูกก็ขึ้นเต็มเลื้อยไปเรื่อยเปื่อยแบล็คเบอร์รี่ ขึ้นง่ายจะตาย เดี๋ยวไปดูกีวีกันอยู่ตรงไหนเนาะกีวีเพื่อนๆแฟนยายตาไปดูทางโน้น เห็นแล้วเพื่อนๆกีวีดูที่เขาก็เอาไว้ข้างนอกเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมมันก็โดน หนาว ไม่รู้นี่ ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเยตะขอดูก่อนนะเพื่อนๆนะ นี่มาต่อดูต้นเชอรี่นี่ ต้นเชอรี่ ต้นเชอรี่ ออกลูกแล้วเพื่อนๆ <laughs> ยี่สิบยูโร ต้นละยี่สิบยูโรเพื่อนๆนี่นี่นี่เห็นไหมออกลูกได้กินไปปลูกได้กินเลยนี่ ไม่แพงนะเพื่อนๆยี่สิบยูโรคิดเอาแต่สำหรับเยตาแพงอยู่ นี่ลูกพรุนก็มี นี่ ยี่สิบยูโรเหมือนกันเพื่อนๆ คูณไปหนึ่งยูโรสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบาทนี่พรุน ปลูกง่าย เนาะ นี่นี่น่ากินไหมนี่ น่ากินไหมนี่ เชอรี่ <laughs> เยอะเลยเพื่อนๆนี่ ไม่แพงหรอกเพื่อนๆ แต่สำหรับเยตาแพงอยู่ เยอะๆเลยอยากซื้อต้นไหนซื้อนี่เยตาเด็บเยตาไปดูต้นลูกพีชก่อนนะ โอ้เฮียฟูสิ นี่ ลูกพีชลูกท้อ เยตาขอดูก่อนนะเพื่อนๆดูอันนี้ มันคนละอย่างกันนี่สิบแปดสิบเก้ายูโรต้นเล็กนิดเดียวนี่ เชอรี่ไม่ค่อยแพง อืมนี่ เห็นไหม มันมีลูกแล้วนี่ <laughs> เอาไปปลูกได้กินเลย อันนี้ลูกท้อลูกท้อนี่นี่นี่ อันนี้แอปเปิล นี่ นี่ลูกลูกพีช แพงนะเพื่อนๆต้นเล็กๆเอง ยี่สิบยูโร
Hast du deine Dings gefunden?
Ich habe gefunden, aber
Was aber?
gib männlich und weiblich muss schauen mal. กีวีเดี๋ยวไปดู
Selbst geguckt.
พาแฟนไปดูกีวี ใครมีเด็กมาด้วยเขาก็มีที่ให้เด็กเล่นนะใครมีลูกมาด้วย <laughs> เขามีที่ให้ลูก เนาะเยตาได้แล้วได้ ได้ลูกท้อต้นหนึ่งลูกพีชต้นหนึ่ง กีวีมันไม่สวยเลย มันในนั่นแล้ว เดี๋ยวปีหน้าเยตาซื้อมาดูใหม่ มันไม่สวยมันโดน มันโดนไอ้นั่นช็อก มันมีบางอย่าง ต้องใช้ต้นมันมีบางอย่างกีวีพันธุ์เล็กนะมันมีบางอย่างต้องใช้ ต้นผู้หญิงต้นผู้ชายนะเพื่อนๆนี่ลูกเล็กๆมันมีต้น ตัวผู้ตัวเมียนะ แต่ยายตาจะซื้อแบบต้นที่ว่ามันมันเป็นลูกเองไม่ต้องมีตัวผู้ตัวเมียแต่มันไม่สวยดูเพื่อนๆสิบสองยูโรยายตาเลยไม่ซื้อรอดูปีหน้าดีกว่า นี่กีวีตัวใหญ่ นี่เห็นไหม แค่นี้แหละเพื่อนๆยายตา ไปจ่ายเงินก่อน แล้วเพื่อนๆนั่นยายตาถ่ายไอ้นั่นให้ดู กังหันลม ทางนี้ที่มันโล่งเลยมีกังหันลมเยอะเดี๋ยวยายตาจะถ่ายให้ดูใหม่นะ นี่กังหัน
Der hat uns seinen Fall geschildert.
ลมเห็นไหมเพื่อนๆวันนี้
Ich kürze mal ab, aber ich glaube, das passt ganz gut hierher.
ไม่มีลมเลย
Er hat sein Auto verkauft äh, nach zwei Wochen und gefahren
ยายตาถ่ายดูข้างๆนี่
dreihundert, vierhundert Kilometern hat sich der Käufer gemeldet und teilte mit, dass das Fahrzeug also kaputt gegangen ist.
ใหญ่เท่าบ้านเลยนะถ้าไปใกล้ๆนะ
Ähm, Nockenwelle Kuppen sind defekt. Ähm, jetzt will der Käufer vom Kaufvertrag zurücktreten. Dabei hat er aber
โอเคกินดูหน้าอี ไอ้ใช่สิอีวิลตด จะจะจะจอดถ่าย ให้เพื่อนๆดู มันที่จอดมีรถมาจอดก่อนจะแล้ว อดเลย แว้ไอ้สู้ฟัน นี่ไงเพื่อนๆยายตาจะจอดรถถ่ายตรงนี้ถ่ายดอกไม้ให้เพื่อนๆดู ไม่มีรถมาจอดก่อนซะแล้วเลยไม่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลัง เนาะ แค่นี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเนาะ เพื่อนๆสวยไหม แฟนยายตาจอดรถให้ <laughs> สวยไหมสวยไหมนี่ ดอกสีเหลืองๆที่ยายตาถ่ายให้ดูว่าเขาเอาไปทำน้ำมัน เห็นไหม สวยไหม ยายตาจะหมุนกล้องเพราะยายตาใช้กล้องหน้า แล้วเพื่อนๆรถมาจ้าคิดถึงคิดถึง